กกอพอมอบรางวัลนวัตรกรรมการบริหารจัดการพลังงานในสถาบันอุดมศึกษาภายใต้โครงการอย่าง Change for Change รวมมูลค่ากว่า1ล้านบาท เปิดเวทีให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศเสนอแนวคิดพลังงานสะอาดและนำไปใช้จริงมีผลงานเข้าประกวด109โครงการจาก34สถาบันโดยรางวัลชนะเลิศเป็นโครงการลูมิกรีนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสะท้อนพลังคนรุ่นใหม่ร่วมขับเคลื่อนพลังงานอย่างยั่งยืนของประเทศ โอเคครับสำหรับภาพรวมความสำเร็จนะครับก็น่าจะแบ่งออกเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องที่1ก็คือเราได้คอมมูนิตี้นะครับของคนที่เข้ามาร่วมนะครับในโครงการแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยรวมๆแล้วนะประมาณ2312ท่านนะครับที่เป็นทั้งน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาคณาจารย์แล้วก็คณะกรรมการต่างๆนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่1นนะครับเรื่องที่2ครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราก็ได้แนวคิดนวัตกรรม นะครับแล้วก็มีการต่อยอดนะครับจนไปถึงการดําเนินการแล้วก็ใช้จริงนะฮะที่สถาบันอุดมศึกษานะครับโดยรวมๆก็ประมาณ109นะครับแนวคิดนะครับที่ดําเนินการมาต่อเนื่องนะครับในช่วงของโครงการแล้วก็อย่างที่3ที่เกิดขึ้นครับก็คือเรามีทุกคิดนะครับแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้นะครับที่มีการรวบรวมนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงาน นะครับทำอย่างไรให้มีความมั่นคงนะครับเป็นพลังงานที่สะอาดแล้วก็อยู่ในเรนทที่เป็นธรรมกับทุกภาคสว่วนครับก็น่าจะเป็น3 o u เอาพุทธเอาคำนะครับที่เกิดขึ้นจากโครงการครับก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับก็เป็นในส่วนของสํานักง,งานกรกพนะครับโดยกองทุนพลังไฟฟ้าครับแน่นอนความสําเร็จก็เริ่มจากการที่ได้มีการจัดสรรเงินกองทุนนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรา97วงเลขาฯก็คือส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ ความตระหนักและการมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้านะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ดําเนินการมาจนถึงโค้งสุดท้ายและดําเนินการสําเร็จในวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เราคาดหมายไว้นะครับได้รับการมีส่วนร่วมนะครับได้มีการต่อยอดนํานวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวกกิจกรรมใน,ในโครงการนะครับได้ไปต่อยอดต่อนะครับและที่สําคัญก็คือมีการสร้างเครือข่ายด้านพลังงานนะครับต่อเนื่องไปจนถึง การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Net ซ e r o หรือว่า c าร์บอนนิวทรอลนะครับที่จะเป็นการเปลี่ยนโรคในในทางที่ที่ดีขึ้นในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะครับแน่นอนครับว่าคนรุ่นใหม่นะครับทั้งตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาต่างๆเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ ที่เรามองว่าเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สําคัญอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เราจะต่อยอดนะครับในการที่จะไปดําเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ด้านพลังงานสะอาดนะครับที่ต่อเนื่องไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกแล้วก็มีการคํานึงถึงสภาพอากาศต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะไปคํานึงถึงนะครับในการที่จะไปต่อยอดทั้งในส่วนของ SDG 7ด้วยนะครับที่เราจะมีสโลแกนครับว่าใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนนะครับโดยที่ผ่านกลุ่มเป้าหมายหลัก สำคัญก็คือเยาวชนนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับประเทศรวมถึงโลกเราด้วยนะครับต้องต้องบอกว่าที่มาที่ไปนะครับน่าจะสองเรื่องอใหญ่เรื่องที่1นนะครับก็คือถ้าเราต้องการที่จะเดินหน้านะครับสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับที่เป็นธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพประสิทธิผลครับเราเราต้องการคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยในการคิด ร่วมคิดนะครับแล้วก็ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น bottom-up public policy ที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ครับเขาโตมาพร้อมๆกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับแล้วก็มุมมองแนวคิดที่อาจจะตอบโจทย์นะครับโลกที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับดังนั้นถ้าถามว่าทําไมข้อที่1ก็คือมุมมองต่างๆจากคนรุ่นใหม่เป็นเป็นอินพุตที่มีความสําคัญมากๆนะครับอันที่สครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในช่วงประมาณสักตั้งแต่ปี2015เป็นต้นมาเนี่ยครับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งแนวคิดในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงานมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับมีเราพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ SMR นะครับในเรื่องของ Carbon Capture, Utilization and s นด์สโตหรือแม้กระทั่งการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ Energy Efficiency ต่างๆพวกนี้มันมันโตเร็วมากนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับมีเสิร์ช h อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นเยอะมากนะดังนั้นการที่เราทําโครงการนี้นะครับแล้วก็รวบรวมมันขึ้นมาเนี่ยนะอาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับเขาอาจจะมาช่วยเราคิดช่วยมาวางว่าเอออันนี้มันน่าจะเป็นโปรเซีได้อันนี้เขาไปต่อยอดในชีวิตเขาได้นะครับก็น่าจะเป็นที่มา2เรื่องครับนะบสำหรับโครงการนี้ครับก็ถ้าเราโฟกัสสเต็ปแรกแค่โครงการเนาะนะครับ2,000กว่าคน109โครงการ มีน้องๆที่จริงจังทํากับเรามีสถาบันการศึกษาเข้ามาผมคิดว่าในมุมโครงการเนี่ยในในมุมผมเนี่ยผมรู้สึกว่าประสบความสําเร็จนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมว่ามันยังอีกต้องการอีกสองเลเยอร์ที่มันเดินหน้าต่อนะครับเลเยอร์ <Lay ers S 1> ที่2ครับก็คือว่าเราคงอยากเห็นว่าสถาบันการศึกษานะครับหรือแม้กระทั่งในภาคสังคมนะครับเขารับรู้แล้วเขารู้สึกว่าอย,อยากมีส่วนร่วมกัน นะครับเอาไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งนะครับแต่ส่วนสเต็ปเลเยอร์วงนอกสุดเลยครับคาดหวังครับว่าจริงจริง,รงสิ่งที่เราทำตัวนี้แนวคิดคนรุ่นใหม่ดีๆแบบนี้น่าจะนำพาเราไปสู่การเชื่อมโยงกับออกองทุนระดับโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นกองทุนพวก g r e l n m a t e Fund นะครับหรืออะไรต่างๆพวกนี้ที่ ผมคิดว่าคนไทยเราน้องๆคนไทยเราเก่งไม่แพ้ใครในโลกแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราจะไปอย่างไรนะครับในการที่บอกว่าเรามีสำนักงานกอกพนะครับเรามีสถาบันการศึกษาที่พร้อมเรามีคนที่เก่งนะครับคู่ขนานกันถ้าเราหาอีกสักจุดหนึ่งมาเติมตรงนี้ได้นะครับน่าจะพาให้แนวคิดดีๆของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกได้นะครับก็ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ผมว่าในมองในมุมกลับมาก็อาจจะมีรีเทิร์นอะไรบางอย่างกลับมาที่ประเทศครับผมก็ผมผมคิดว่า เป็นไปได้มากๆนะครับเพราะว่าน้องๆใช้เวลาประมาณ2เดือนกว่าในการที่จะเอาสิ่งต่างๆพวกนี้ไปลองใช้จริงในสถาบันการศึกษาของตัวเองแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับการที่สเกลในเลเยอร์ที่2คืออ่ะถ้าในชุมชนในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นถ้าพรูกเว้นตรงนั้นได้ตรงช่วงเวลากับเรื่องที่พวกการประชุมขอบ30เหลือก็แล้วแต่เนาะเขามีการพูดถึงงบประมาณในการสนับสนุนกองทุนต่างๆพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทําให้เราไปอีกสเต็ปหนึ่งได้ นะครับและถ้าในทางต่อยอดไปอีกนิดหนึ่งฮะมันอาจจะทำให้เราประเทศไทยของเราเกิด new s curve business to i n d u s t r y ต่อยอดมาได้ก็ต้องขอบคุณทางสำนักง,งานกกพนะครับแล้วก็ทางกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามากๆครับครับก็ต้องต้องอพูดว่าเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะเยาวชนนะครับซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องใกล้ตัวบางครั้งเราอาจจะมองข้ามนะครับแต่เรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันสามารถที่จะกระทบกับ เรื่องต่างๆในชีวิตประจําวันได้นะครับทั้งเรื่องของอสิ่งแวดล้อมเอ,อ่ยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งทุกอย่างมาจากตรงนี้หมดนะครับดังนั้นอยากจะเห็นาการต่อยอดอยากจะเห็นการขยายผลความรู้ต่างๆในเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะเรื่องพลังงานสะอาดครับที่มันจะเป็นเทรนด์ของโลก<ม>ด้วยนะครับต่อไปในอนาคตนะครับเริ่มตั้งแต่เยาวชนขึ้นไปยังผู้ใหญ่แล้วก็<ม>จะติดตัวของทุกท่านไปนะครับรวมถึงแพร่กระจายไปไป,ไ,ปไ,ปไปไปทั่วโลกนะครับเป็นเรื่องที่ทสำคัญมากครับ ถ้าถ้าอยากจะฝากนะครับก็อยากฝากสองเรื่องนะครับอยากให้น้องๆทุกคนนะครับนะที่ที่มาร่วมโครงการนะครับช่วยเผยแพร่น,นะครับองความรู้ประสบการณ์ต่างๆพวกนี้เพราะผมคิดว่า2 0 0 0กว่าคนที่อยู่ร่วมกับเราน่าจะเป็นเป็นแอมบาสเดอร์ที่ดีในเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานให้กับประเทศกับอีกอันนึงก็อาจจะคนยัดฝากทางทาง กกพครับว่าเราก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับในการสอบสูนแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปในระยะยาว